ด่านไหนก็ได้ มาเลย อยากเล่นแบบโคโลนนอตซีอะไรอย่างเงี้ย ขับนานๆ มันๆ ทางตรง2 ชั่วโมงครึ่งหักลบเวลาหาห้องไป1 ชั่วโมง ว่างั้นแหละ หาห้องนานจัด เฮ้ย ปราดหน้าเค้ก แล้วกูล่วงลงมาข้างล่าง ตามไปก่อนรอบแรก ยังไม่ใช้ครับ ECU WC W W ไป เนี่ยบูทผมไม่ขึ้นวะสแนปธรรมดาไม่ค่อยขึ้นเลย ด่านนี้ โดนชนพัง นึกว่า2เจอน้อยไปด่านนี้ Let's go บูมโอ้สายเวไม่ติด ดาเบียวสีดาเบียวปาโอ้โห ไปชนท้าย แล้วมันก็ตกอะไรวะเนี่ย เหินแบบกัปตันอเมริกา ลาสินแซงหมด ไม่สนรถอะไร C W W ไป คม วิ่งแบบงงๆรีรถแบบตึงๆ ปัจจัยสำคัญเวลาเล่นเกมแข่งรถนะ เขาวัดกันที่การออกโค้งครับ ออกโค้งไวอะไรอย่างเงี้ย advance ตัดในโตไว ออกโค้งไวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีผลหมดนะครับ มันแจก T1 ถึง 6เลือกคันไหนดีครับ T6 เลยครับผม เอ้ย T5 ดีกว่านะ ผมว่าไปได้ทุกด่าน Sideway sideway ไปอีก ให้นำไปก่อน เดี๋ยวตามทีหลัง C W W ไป เหินมาจ่อ เลี้ยงบูธเหมือนเลี้ยงลูกอยู่บ้าน C W W เหิน แล้วก็ ECU ตรงนี้คมๆ super overdrift ตีนไก่ ในโตเพียวๆ วิ่งไวๆวิ่งไวๆเฮ้ยตานี้ไวอะเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ไม่ไหวละ เหินไปเลย โอเค กราฟิกเวอร์มากสมัยนี้สวัสดีครับสวัสดีบอลป้าป้าจ้า โดนชนโดนอะไรไม่รู้ตะเกีย เนี่ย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  โอ้โห เนี่ยเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่ก็ตกยับยับเลยว่ะ What the fuck โอ้ กระตุกบ่อยเกิน ถ้าไม่กระตุกกับเวลาลงน่าจะเยอะกว่านี้ มา เอสลูน่านี่แหละ เอสลูน่าสู้เขาลูกพ่อ เฮ้ออุ้ย โหชนขอบ เลี้ยวรถที่ขดเคี้ยว โอ้ยโอ้ย เกือบ วิ่งไปจ้ายาวๆ วิ่งไปจ้ายาวๆยูฮู มีชนนิดนึง แต่ก็พอได้อยู่ Let's go โอ้ย W C W W Heavy Brake C W W โอ้ ขับมันด่านเนี้ยมันกว้างดีนะผมว่า ขับสนุกอะด่านเนี้ย เนี่ยจะแตะเบรกธรรมดาเฉย ไม่ new record แต่เกือบ ไปชนนิดๆหน่อยๆ จานอยาก stream 600 นาทีไหม600 นาที600 นาที600 นาทีนี่มันกี่ชั่วโมง10 ชั่วโมงเลยเหรอ ผมได้หมด เตรียมใจมาแล้ว C W W กลางหน้าเค้ก1 step C W W ไปต่อ C W W ไป โอ้ย โอ้ชน C W W โอ้ถ้าไม่ชนนี่อาจจะทำลายสถิติได้เนี่ยบอกเลย เกือบแล้วเกือบแล้ว นิดเดียวเอง โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อยาก
Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มคอมเมนต์บอกไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย